สวัสดีจ้
สวัสดีคร
สั
าพี่
บ
วัสดีค่ะ
น้อง วันนี้จินสิพามากิน น้ำตกคอหมูย่างจ้า
นี่นะ
โอ้ยาเฮียเด้อ <laughs> ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube อ่าแล้วก็ช่องแรงพากินนะจ๊ะเนาะฝาก
ครับ
ติดตามทั้งสองช่องเด้อจ้า วันนี้มีข้าวเหนียว อ่าข้าวเหนียวจ้าเป็นเขาเรียกอะไรดีเนาะเนาะ เป็นกระติบเลย ผักก็มีผักคาวตองนี่ กินกับลาบน้ำตกก็อร่อยนี่ยอดเป็นยาผักกาดขาว แตงมะเขือ
ผักสลัด
ผักสลัด วันนี้ก็มากินกับแรงกับน้องมนนะจ๊ะเนาะมากินกันเลยจ้า
ค่ะ
เชิญแซ่บเลยพี่น้อง น้องมนทำเองได้น้ำตกเนี่ย มากินกัน
พี่จินเขาอยากกินเขาก็ซื้อมานะคะพี่น้องซื้อมาเครื่องแล้วก็ให้น้องมนทำครับทำช่วยๆกันครับ
เอา มา ข้าวเหนียวข้าวเหนียว <laughs> ซื้อมาได้จ้าข้าวเหนียวแต่ว่าเอามาใส่กระติบไม่ได้นึ่งเองเดี๋ยวอันนี้ไว้นี่แหละน้องมนน้องมนก็กินนี่ก็ได้เนี่ย อ่ะ
เอาเลย
กินเลย
กินเลยใครจะกินอะไรยังไง
มามากครับพี่น้องใครที่ยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันครับ
แซ่บๆเลยจ้า อ่ะ
นี่เลยค่ะ
กินหมูน้ำตกโยโย่ครับพี่น้อง
น้ำตกแซ่บๆเลยนะคะ
ทำแบบนี้เลยนะ
หมูท้าเรานั่งเลย
นั่งดี
อืม อร่อยมาก
นี่เลยค่ะ คำแรกแหกมัน
อืม
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ผักคาวตอง เป็นยา
อืม
ไหนลองดูซิผักคาวตองเป็นไง มันก็อร่อยอร่อยอยู่นะโอ้ทำไมคำใหญ่แท้นะโอ้คำใหญ่จัง
แซ่บมากเลยค่ะ ผักคาวตองยอดอ่อนมากเลยค่ะ
พี่จินเอาป้านเขามาครับพี่น้อง
เอามาจากที่บ้านค่ะ ไม่ได้เอาบ้านมา ข้าวเหนียวร้อนๆเลย น้ำตกก็ย่างใหม่ๆหอมๆข้าวคั่วหอมๆเลย โอ้คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ขึ้นอยู่ บ้านเจ้านายแรงหลังบ้านนะเจ้าเนี่ย ผักคาวตองงามมาก กินกับลาบปลาดุกเนาะ อุ้ย สุดยอดเลยแหละ โอ้ยดูดิ คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ๋ย
แซ่บมากเลยค่ะ
อืม มันจะเทกับจานแล้วเนี่ย
น่าจะใส่ถาดใหญ่กว่านี้นะ
อืม
นี่เลยค่ะคำใหญ่ๆเลยค่ะ
เห็นหน้าสามคนเนี้ยเป็นอันกินอย่างเดียวเลยพี่น้อง คลิปไหนก็กินกิน นั่นแหละอยากแซ่บอย่างนัวมั่งต้องมา ช่องจินพาแซ่บกับแดงพากินเด้อจ้า
มีแต่แนวกินครับพี่น้อง
แวะมาแซ่บมาโนกับเราสามคนได้ ทุกวันนะคะ
มะเขือกรอบๆ
นี่เลยค่ะ
ตักไปเลยเยอะๆ เราก็กินอย่างนี้เลย
อืมกินได้ไหม ตามสบายเลยค่ะ แซ่บมากนะคะ
ผักคาวตอง พูดถึงมันกำลังงามแล้วเนี่ย
อืม
เยอะมากเลย
เราลากไหม
รากมันอุ้ยเอากระถางไปบ้านให้แม่แล้วนะนะแต่ว่า
อืม
มีแต่ในล้อรถอะถ้าลื้อๆน่าจะได้อะ หรือช่ำใหม่ก็ได้
ที่พี่จินให้มาเราเอาปักไว้ในกะละมัง ติดแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้เรา
เออ ถ้าได้แบบนี้มามันก็ติดนะ
อืม
ลองเสียบดู
เรากินไม่เป็น มันกลิ่นมันคาว แต่ถ้าเป็นรากมันก็กินได้นะ
อืม อืม แซ่บมากเลยพี่น้องเอ้ย
รากมันเขาขายแพงนะพี่จิน
เหรอ
อืม
เราเห็นตรงร้านไทยใหญ่ใช่ไหม
กำยี่สิบบาทนิดเดียว
อืม
ถอนออกเลยเอาไปขาย เอาไปนั่งขายตรงตลาดนัด
ใบมันขายไม่ได้หรอ
ใบมันไม่ค่อยนี่นะไม่ค่อยเห็นขายนะ
ใบมัน อืมเขาเอาเลยรากมัน
เนาะ แต่มันอยู่ในกระถางสีดำอ่ะเทออกเยอะมากเลยนะ แต่ต้องปลูกไปสักพัก
อืม
ผักคาวตองมันรากก็กินดีจ้ะผักคาวตองเป็นยาเนาะ
ใช่
ใบก็อร่อย
หอมหอมใช่ไหม
ทีแรกเราก็กินไม่เป็นนะ
อืม
เรามาลองกินน่ะกับลาบเงี้ย มันก็กินได้อร่อยอร่อย
ไม่คาวเท่าไหร่เนาะ
มันไม่คาวแล้วนะมันไม่คาวหรอก
อืม
อย่างนี้เลยพาด วันหยุดเนาะแวะมาเที่ยวกะมาทำอะไรกินกันอย่างเงี้ย อืม
หมูก็ย่างสดๆร้อนๆเลยนะคะ
ก็ หอม หอมข้าวคั่ว <laughs>
ข้าวเหนียวก็เหนียวมากเลยนะคะ
ข้าวเหนียวก็ร้อนร้อน น้ำตกก็หอมหอมหอม อุ้ยแซ่บอีหลีเลย นี่เลย
คุณเลี้ยงเขาทำไมวันนี้ไม่ค่อยพูด
<chuckles>
กินขนุนมาหรือเปล่า
ไม่รู้จะพูดอะไร ยังขนุนติดปาก
<laughs> ช่วยเราพูดหน่อย <laughs>
<laughs> สมัยก่อนเนาะ คนเรา บ่าวสาวเขา ไปหยอกกันนะคะบอกว่า ถ้า ไปเลยเที่ยวสาวแล้วไม่ค่อยพูดเขาจะถามว่าวันนี้กินแกงขนุนมาหรือเปล่า <laughs> ทำไมไม่ค่อยพูด
คนขี้อายก็แบบนั้น เวลาไปเที่ยวบ้านชาวก็ ไปนั่งกินแต่น้ำชาค่ะ
อืม
<chuckles> ไม่พูดอะไร
จินก็เป็นคนที่แบบ เว้าบ่เก่งนะจ๊ะเนาะ จินก็พูดได้แบบนี้ คุยบ่เก่งอ่ะพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศยามเย็น
ฝนจะตกแล้ว
ไม่จบแล้ว
ข้างหลังเขียวดีดีพี่น้องหลังบ้านเนาะ
อืม
มีแต่หมู่บ้านข้างหลัง
อ้าว เจ๋มามั้ง
เต็มแล้วห้าสิบ
อืม ยังไงอ่ะ
ตกลงให้หน่อย
ตกลง
อืมน้ำมัน ลองดูกันนะ
นี่เนาะ
ใช่ อ้าวต่อ
ลาบ
ไหนอ่ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะเนาะคลิปมันจะยาวเราได้ไดจินก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแรงพากินกับจินพาแซบในเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองช่องในเด้อจ้ะสำหรับคลิปกินน้ำตกคอหมูย่างหอมๆกับข้าวเหนียวก็เอาไว้สำนีนะจ้าไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะแรงพูด
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
อะไรไหม
มากๆค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแรงพากินด้วยนะครับกับพี่จินจินพาแซบนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆสองช่องนี้เลยนะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกันไปยาวๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะขอบคุณอีกรอบจ้ะไปขอบคุณจ้าบ๊ายบาย